เธอคนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวลูกหม้อที่เติบโตมากับช่อง 7 ครับสำหรับนางเอกสาวแก้มป่องโบว์ เมลดาครับที่ตอนนี้ก็โลดแล่นในวงการบันเทิงมาสักพักใหญ่มีผลงานละครมากมายครับไม่ว่าจะเป็นมโนราหงส์เหนือมังกรอินทรีแดงแล้วก็อีกมากมายล่าสุดทางช่อง 7 เองนะครับก็ได้ส่งจดหมายเป็นแจ้งข่าวถึงสื่อมวลชนเรื่องของการสิ้นสุดสัญญาของนางเอกสาวโดยระบุว่าช่อง 7 HD ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณเมลดาจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม 2563 สถานีได้หารือกับนักแสดงแล้วซึ่งคุณเมลดามีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเองในกรณีนี้ สถานีขอขอบคุณคุณเมลดาที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทในการงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาการเป็นนักแสดงของสังกัดของสถานีครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับสาวโบจะตัดสินใจเซ็นสัญญากับสังกัดไหน หรือว่าจะเป็นนักแสดงอิสระนะครับต้องรอฟังจากเจ้าตัวอีกทีครับส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดทางเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาแจ้งหรือว่าประกาศบอกอะไรครับ